ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ 14 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 หรือปี 2020 สำหรับในเช้าวันนี้ในเรื่องของมังคุดนะครับ ประเด็นสาระที่เราจะนำมาเสนอและก็คุยกันให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ นั่นก็คือในเรื่องของสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ จากในส่วนของเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมในฤดูการผลิตนี้ 2563/64 ทำไมเราพูด 2563/64 ก็เพราะว่า ภาวะการออกดอกของมังคุดนั้นจะเกิดอยู่ในปี 63 แต่เราจะไปเก็บเกี่ยวผลผลิตในปี 2564 จากการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาและจากศูนย์ข้อมูลต่างๆก็ได้ระบุกันเป็นที่ชัดเจนและก็ยืนยันกันแล้วนะครับว่า ในส่วนของภาวะอากาศหนาวเย็น ที่จะลงมาในประเทศไทยเรา และก็จะมีผลต่อการออกดอกของมังคุด นั่นก็คือในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม โดยในส่วนของมวลอากาศเย็นตรงนี้ก็จะไม่ใช่เป็นหนาวหนักนะครับเป็นแค่เพียงมวลอากาศเย็น อุณหภูมิก็อยู่ในช่วงเฉลี่ยแล้ว 20 องศาบวกลบ คืออาจจะมีต่ำกว่านิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียสซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมนั่นหมายความว่าไม้ผลโดยเฉพาะมังคุด เมื่อได้รับอุณหภูมิความหนาวเย็นหรือไม่ได้รับความหนาวเย็นก็ตามแต่เป็นสภาวะฝนทิ้งช่วงก็จะเป็นตัวกระตุ้นทั้งสองด้านคือฝนทิ้งช่วงด้วยอากาศเย็นด้วยก็จะทำให้มังคุดธรรมชาติออกดอกได้ในปริมาณที่เป็นรุ่นใหญ่และก็ปริมาณค่อนข้างจะมากในเดือนธันวาคมซึ่งตรงจุดนี้นะครับจะต้องมีความสัมพันธ์กับอายุของใบ ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าเราสรุปให้เป็นภาษาง่ายๆครับว่าถ้าทุเรียนขออภัยครับถ้ามังคุดของท่านมีอายุใบครบ4เดือน ที่ตรงเดือน ธันวาคมต้น มังคุดออกดอกได้แน่นอน ได้ 100% แล้วก็ออกได้ดก ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามังคุดของท่านยังอยู่ในระยะใบอ่อนหรือใบเพสลาดที่อายุใบยังอยู่แค่2เดือนนั่นหมายความว่าเขาจะต้องผ่านกระบวนการตรงนี้ไปอีก1เดือนคือจะไปออกดอกได้ก็คือเดือนมกราคมปลายหรือเดือนกุมภาพันธ์มันจะต่างกันในอายุใบด้วยดังนั้นองค์ประกอบสำคัญ3ส่วนที่ท่านต้องเข้าใจคืออายุของใบเป็นส่วนที่1อุณหภูมิความชื้น คือฝนไม่ตก ความชื้นลดลงเป็นส่วนที่2เทคนิคการบริหารจัดการของพี่น้องชาวสวนเป็นส่วนที่3ที่จะทำให้เขานั้นออกดอกได้สม่ำเสมอออกได้มากหรือได้น้อยอยู่ที่กระบวนการจัดการในข้อนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะจากสถิติข้อมูลได้ระบุไว้ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะเริ่มมีความชื้นสูงจะเริ่มมีฝนตกจะเริ่มมีอากาศที่ทำให้การออกดอกของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนจะยากขึ้นแต่สำหรับมังคุด ให้เข้าใจว่าน้ำเป็นตัวส่งเสริมการออกดอกคือน้ำเป็นตัวทำให้ตานั้นเคลื่อน ส่วนตาเคลื่อนออกมาจะเป็นใบหรือเป็นดอกก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้จัดการในการใช้ปัจจัยเพื่อที่จะเอาไปควบคุมไม่ให้เปลี่ยนแปลงจากตาใบไปเป็นตาดอกก็คือ ให้เป็นตาดอกนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องหันมาดูแล้วครับว่านี่คือภาพที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรเห็น สิ่งที่เป็นห่วงก็คงเป็นเรื่องว่าเดือนตุลาคมนี้ จะเป็นเดือนแห่งการชี้วัดสำคัญ เพราะฉะนั้นในข้อมูลที่ผมเคยได้อธิบายไว้ว่า ถ้าสภาพมังคุดของท่านพร้อมทุกอย่างแล้วใบอ่อนแตกแล้วใบสมบูรณ์แล้วใบแก่แล้วใบดีแล้ว ทุกอย่าง ขอให้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยในเดือนตุลาคมอันนี้ก็ยังยืนยันในคำพูดเดิมนะครับ หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่ามังคุดของท่านเป็นใบแก่ใบดำใบตันใบสมบูรณ์ เราจะไม่เข้าไปทำอะไรเลยเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปทำ จะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโครงสร้างอันเนื่องมาจากอะไร มันมีเหตุผลอยู่ตรงจุดนี้ครับว่าการที่ท่านอาจจะเจตนาดีหวังดีต้องการให้สมบูรณ์ดีต้องการให้ เขามีความพร้อมมากขึ้นเราก็จะไปดำเนินการใส่ปุ๋ยเราก็ต้องให้น้ำเราพ่นปัจจัยก็ต้องเป็นการบำรุงเราเข้าไปตัดแต่งกิ่งไปกาดโคนไปคลาดโคน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เหมือนกับการไปเปลี่ยนโครงสร้าง ที่จะทำให้มังคุดพัฒนาต่อไป ถามว่าเป็นส่วนของการออกดอกได้ไหมมีส่วนครับ แต่น้อยกว่าการเป็นใบอ่อน เพราะฉะนั้นผมถึงย้ำว่าต้นที่พร้อมสับแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยยังคงยืนยันเหมือนเดิม เหตุผลที่มันเป็นเหตุผลสำคัญก็คือ การที่เราเจอความเสี่ยงนะครับ จากสภาวะฝนตก แดดออกสลับกับฝนทิ้งช่วง ในเดือนตุลาคมนี้ ถ้าเป็นไปดังที่ กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์หรือพยากรณ์ไว้ มังคุดเราก็ยังคงทนอยู่ได้ถ้าเขาจะแตกเขาก็ต้องแตกตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ถ้าเขาไม่แตกก็แสดงว่ายังไม่แตก เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปปรับปรุงไม่ไปเปลี่ยนโครงสร้างผมเคยอธิบายไว้กันครับว่าแค่เพียงไปคาดโคลนก็เป็นการกระตุ้นรากรากได้แล้วความรู้สึกมันก็จะแตกใบอ่อน ยังยืนยันเหมือนเดิมนี่คือสิ่งหนึ่งที่หลักอยากจะย้ำ ส่วนกรณี ของการไปพ่นปัจจัยก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น จนกว่าเมื่อไหร่ล่ะ จนกว่าเมื่อสถานะอากาศมีความเปลี่ยนแปลงครับ ตัวชี้วัดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ก็นั่นก็คือการสังเกต แต่การสังเกตตรงนี้เนี่ยเราไม่ใช่สังเกตแค่ รอลมหนาวไม่หนาวมังคุดออกดอกได้ รอฝนทิ้งช่วงทิ้งช่วงจริง แต่บางครั้งสิ่งที่ท่านต้องไปดูคือความชื้นในอากาศ น้ำค้างในตอนเช้า พี่น้องกองครับถ้าหมอกลงก็แสดงว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสวนที่มีเครื่องวัดความชื้นในอากาศที่ทางบริษัทเจไตได้แจกไป ถ้าท่านมีข้อมูลก็แจ้งมาในกลุ่มไลน์เราจะได้เอามาแจ้งให้ทราบ ให้ดูตรงนี้ครับว่าถ้าความชื้นสัมผัสต่ำกว่า 70% เมื่อไหร่ เมื่อนั้นมังคุดออกดอกได้ แล้วถึงเราจะเข้าไปทำอะไรก็จะกลายเป็นดอก แต่ถ้าเป็นความชื้นที่ยัง 80-85% เราเข้าไปทำอะไร มันก็จะกลายเป็นใบ ต่อให้ท่านพ่นปัจจัยบังคับท่านก็บอกว่าเนี่ยผมพ่นปัจจัยดึงดอก แต่มันก็ยังเป็นใบอยู่ดีถูกต้องครับ เพราะเราไม่ได้มองประเด็นข้อตรงนี้ จึงย้ำว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราจะดึงดอก หรือทำให้มังคุดออกดอกเราก็ต้องดูความชื้นที่ต่ำกว่า 70% นะครับมังคุดออกดอกได้ ทุเรียนออกดอกได้ไม้ผลออกดอกได้ แต่ถ้าความชื้น 60% โอ้โหตรงนั้นแหละครับเป็นเรื่องที่ออกดอกได้เยอะมากและก็ออกดอกได้เร็วเพราะฉะนั้น กรณีกลุ่มแรกเราก็ดูความชื้นแค่ประมาณ 70% ก็ถือว่าเราก็เอาปัจจัยไปเพิ่มนะครับโพแทสเซียมไนเตรต 13046 สาหร่ายอะมิโนอะโทนิกคอไพริฟอร์ดใครมีก็ใช้ใครยังไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับไปใช้พวกไตรอะโซฟอสอย่างเช่นเอลาฟอสแทนไป นี่คือประเด็นที่ผมเริ่มเข้าสู่การ คำแนะนำในการปฏิบัติหรือในกระบวนการจัดการ ประการต่อมาครับ กรณีของมังคุดที่อยู่ในระยะ ใบเพสลาดอันนี้ใบเพสลาดแล้วนะครับถามว่าใบเพสลาดแตกใบอ่อนเมื่อไหร่กรกฎาสิงหา เมื่อเดือนสิงหาก็แตกกรกฎาก็แตกอันนี้ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งที่เขาแตกโดยธรรมชาติผมถึงได้อธิบายว่าปีการผลิตนี้การแตกใบอ่อนของมังคุดดีมากนะครับทุเรียนก็สวยทุเรียนก็ดีมังคุดก็ดีฝนตกสลับแดดฝนตกสลับแดด เหตุผลการแตกใบอ่อนมากเนี่ยก็ทำให้หนอนระบาดมากก็มีแค่นี้เองไม่ใช่ว่าหนอนมันมาจากอะไรมาจากพืชอาหาร กับอากาศที่เหมาะสม อาจจะนอกไปสักประเด็นสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเหตุผลเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ถึงเดือนตุลาคมนี้อายุใบอยู่ที่2เดือนบ้าง3เดือนบ้าง ถามว่าเรายังต้องปฏิบัติดูแลต่อไปไหมในการบำรุงให้ดูตรงนี้ครับว่า กรณีถ้าเป็นมังคุดที่สภาพต้นยังไม่พร้อมยังสมบูรณ์ไม่พอใบยังไม่ดี อันนี้เราจะใส่ปุ๋ยบำรุงเราจะพ่นปัจจัยทางใบเราปฏิบัติได้ครับ การใส่ปุ๋ยทางดินก็เป็นสูตรเสมอ อาหารเสริมก็ TK ซอย1 TK ซอย2เดี๋ยวมันจะหนาวก็ใส่เซอร์คอนเข้าไป แต่ถ้าเราต้องการเร่งให้ใบแก่เราก็ใส่ TK ซอย6ซึ่งวันนี้เขาจัดรายการพิเศษอยู่แล้ว ส่วนทางใบก็เป็นการบำรุงตามภาวะปกติครับมีแค่2ปัจจัยหลักเท่านั้นเองคือปุ๋ยทางใบ ก็จะเป็นสูตรเสมอไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์มามิโกรเทอราฟิกอากิเมลปุ๋ยน้ำเหลววิสตา อาหารเสริมครบ8ชนิดไมโครมิก FSP คูวัต หรือท่านจะใช้เทรนเนอร์ก็ได้แต่เทรนเนอร์เป็นสารผสมนะครับ มีหลายอย่างอยู่ในตัวนั้นเป็นเรียกว่าสารผสมแล้วเสร็จเราก็บำรุงไป กรณีกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีที่เป็นมังคุดสาว ผมย้ำนะครับ คำว่ามังคุดสาวนั้นอายุต่ำกว่า15ปีคุณภาพใบดีต้นสมบูรณ์ บางครั้งเจตนาดีของท่านอาจจะไปทำให้มังคุดเหล่านี้แตกใบอ่อนได้เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ต้องระวังสำหรับกรณีมังคุดสาว คือท่านจะบำรุงท่านจะให้ก็ให้ได้แต่อย่าไปมากอย่าไปเร่งอย่าไปผลักดันเขา เพราะมังคุดสาวจะแตกใบอ่อนได้เร็วกว่าปกติบางครั้งท่านอาจจะเคยเห็นภาพนะครับ มังคุดอายุแค่2เดือนเองเอามันแตกใบอ่อนอีกแล้วถามว่าทำไมมันแตกได้ ผมก็อธิบายต่อไปว่าก็มันแตกจากใบที่ไม่ได้แตก ท่านก็บอกว่าไม่ใช่มันแตกจากยอดที่แตกถูกต้องครับ อันนี้มันเป็นพฤติกรรมของมังคุดสาวที่เขารู้ดีว่าถ้าเขาจะมีผลผลิตเนี่ย เขาจะต้องเตรียมต้นให้พร้อมถ้ามันไม่พร้อมเขาต้องรีบสร้างใบใหม่ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราให้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่จะไปกระตุ้นด้วยส่วนหนึ่ง อีกเหตุผลหนึ่งอย่างเช่นกรณีหลังออกดอกทำไมมังคุดต้องเป็นการแตกใบอ่อนเพราะตาใบกับตาดอกเป็นตาเดียวกัน ในเมื่อเขารู้ว่าเขามีดอกเขาก็ต้องมีใบเพื่อให้ใบชุดนี้ไปเลี้ยงผลผลิตที่ติดผล เห็นดอกก็เห็นผลมังคุดเห็นผลมังคุดก็ได้เก็บเกี่ยว นี่คือประเด็นของธรรมชาติของมังคุดเพราะนั้นย้ำตรงนี้ว่าถ้าเป็นมังคุดสาว ต้นสมบูรณ์แล้ว เดือนตุลาคมนี้ท่านจะให้หรือไม่ให้ ให้ก็ให้ได้แต่อย่ามากนะครับก็ฝากไว้สำหรับกรณีกลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มมังคุดที่แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาบ้างสิงหาบ้างทีนี้ก็มีประเด็นแล้วครับมีประเด็นคำถามของพี่น้องเกษตรกรคือท่านก็ได้ให้ความเอาใจใส่ดูแลมังคุดนะครับทั้งในด้านที่เป็นใบแก่ เดือนตุลาคมใบแก่หมอทุเรียนบอกไม่ต้องทำอะไรแล้วมาตอนนี้มังคุดสาวก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจะออกดอกได้หรือก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งดอกเลย พี่น้องเกษตรกรครับต้องเข้าใจใหม่นะครับว่าการใส่ปุ๋ย ไม่ใช่เป็นการทำให้พืชเปลี่ยนแปลงการใส่ปุ๋ยเป็นการเติมธาตุอาหารลงไปในดินเพื่อให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นในส่วนของการใส่ปุ๋ยวันนี้ก็มิใช่มีความหมายว่า มังคุดจะเอาไปใช้ประโยชน์วันพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือมาเรื่องนี้ กระบวนการดูดซับอาหารขึ้นไปสู่ทางใบเปลี่ยนเป็นพลังงาน สิ่งที่จะทำให้มังคุดออกดอกได้นั้นคือพลังงานที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงแล้วเพราะฉะนั้น ถึงไม่ใส่วันนี้ ก็ไม่ได้มีผล ต่อการออกดอกถึงใส่วันนี้ก็ไม่มีผลต่อการออกดอก แต่จะมีผลในอีก20วันหรือ30วันข้างหน้า ดังนั้นอยากจะทำความเข้าใจว่าสูตรปุ๋ยก็ไม่ได้สำคัญ การยังไม่ได้ใส่ก็ไม่สำคัญณเวลานี้สำหรับ2กรณีคือ ต้นที่เป็นมังคุดใบแก่ใบสมบูรณ์พร้อม กับมังคุดสาวที่อยู่ในระยะเพสลาดติดแก่ เพื่อการป้องกันการแตกใบอ่อนเพราะถ้าเราใส่ปุ๋ยเราก็ต้องให้น้ำ นะครับกรณีถ้าเราจะให้ล่ะ ก็ให้ได้ครับแต่อย่าให้มากสำหรับมังคุดสาว นี่เป็นประเด็นที่ฝากไว้เป็นความเข้าใจนะครับเพราะหลายท่านเนี่ยยึดติดกับในเรื่องว่าปุ๋ยเร่งดอกก็คือใส่ให้ออกดอกความจริงไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องของการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในต้นเท่านั้นเราใส่ที่มีปุ๋ยไนโตรเจนน้อยฮอร์โมนจิ๊บมันก็จะลดลงคราวนี้เอง เราใส่ปุ๋ยตัวกลางมาก ความเข้าใจของเราคือทำให้ออกดอกจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันทำให้ใบอ่อนเนี่ย เซลล์ของใบอ่อนแก่เร็ว ส่วนตัวที่ทำให้ออกดอกคือโพแทสเซียมคือตัวท้าย คือโพแทสเซียมนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูกลุ่มที่3ครับ กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่กำลังแตกใบอ่อน คือแตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาแล้วขณะนี้เดือนตุลาคมก็ยังแตกใบอ่อนอยู่มันเป็นการคาบเกี่ยวกันถือเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับปลายกันยาแตกต้นตุลาแตกแตกไปถึงต้นตุลาบางครั้งหรือบางแปลง อาจจะยังไม่แตกตอนนี้แต่จะไปแตกใบอ่อนที่ต้นเดือนพฤศจิกายน ถามว่าเพราะอะไร ตอบได้เลยครับว่ามันมีเหตุผลคือ1อายุใบเกิน อย่างเช่นใบแก่ใบดำใบตันตลอดมาที่เราหวังว่าจะได้ดอก ก็มีโอกาสแตกใบอ่อนเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกาเพราะอายุใบเขาเกินอันนี้คือเหตุที่1เหตุที่2มังคุดต้นสาวที่มีอายุใบครบ3เดือน2เดือน ก็มีโอกาสแตกใบอ่อนได้อีกเช่นเดียวกัน กรณีที่3อายุใบเขาได้จากต้นที่เป็นภาวะปกติ คือเคยแตกใบอ่อนมาครั้งหนึ่งยังแตกไม่พอ อาจจะแตก 30% วันนี้ก็จะแตกอีก 50% 40% ก็คือการแตกใบอ่อน ถามว่าในมังคุดกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ถ้าแตกใบอ่อนแล้วเราจะทำให้ออกดอกได้ไหมคำตอบคือได้ครับทีนี้ก็ต้องไปดูพยากรณ์อากาศ เดือนพฤศจิกาหนาว เริ่มเย็น เดือนธันวาคมหนาวย้ำตรงนี้ว่าพฤศจิกาอากาศเย็น ธันวาคมหนาวมกราคมก็ยังหนาวอยู่กุมภาพันธ์ฝนมาความชื้นสูง เรามีโอกาส3เดือน ดังนั้นใน3เดือนนี้แหละครับก็คือเป็น3เดือนที่เราจะทำให้มังคุดออกดอกได้ที่ปลายมกรากับต้นกุมภาพันธ์ การทำล่ะการปฏิบัติตรงนี้ทำได้2แนวทาง ถ้าถามว่าจริงๆแล้วชาวสวนเราทำกี่แนวทาง ก็ตอบว่า3แนวทางครับ3นะครับ แนวทางที่1ถ้าสมมุติว่าวันนี้มังคุดของท่านแตกใบอ่อน ท่านก็จะบำรุง เพราะนี่คือเดือนตุลาคมมันเป็นการแตกโดยธรรมชาติ บำรุงอันนี้คือแนวทางหนึ่งแนวทาง2ถ้าเกิดไปแตกในเดือนพฤศจิกายน เราทำอย่างไร พี่น้องเกษตรกรก็จะทำ3อย่าง 1. เร่งใบแก่ พ่นปัจจัยเร่งใบแก่ครับ 2. อดน้ำ พ่นปัจจัยปล่อยให้เพลี้ยมันกินหรือทำลายใบอ่อนให้มันเสียหายไปซะ อันนั้นคือส่วนที่2ที่เราทำส่วนที่3ก็คือดันน้ำส่งอาหารไปตามภาวะปกติไม่เดือดร้อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา ถือว่าให้ความสมบูรณ์กับต้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามาย้อนดูเหตุผลมันจะต้องมีเหตุผลประกอบ คือถ้าแตกในเดือนตุลาคม เราก็จะบำรุง การใส่ปุ๋ยเร่งดอกจากสูตรเสมอก็มาเป็นสูตร8 24 9 25อันนี้ดีไหมก็ถูกต้องครับ อาหารเสริม TK ซอย1 TK ซอย2เราเติม TK ซอย6ก็จะเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้น ทั้งใบ เราใช้ปุ๋ยตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูง5 25 30 7 24 34 6 32 35เติมสารเมวีฟอร์ดคลอไรด์เข้าไปในอัตราปกติให้ธาตุอาหารให้แคลเซียมให้โบรอนให้แมกนีเซียม ให้กรดอะมิโน อันนี้ก็คือกลุ่มที่จะต้องดันส่งเพื่อต้องการให้ดอกเร็วนะครับเร็วขึ้นมาอีก เราก็จะใช้ปัจจัยแบบนี้ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะทำให้ดอกนั้นเร็วขึ้น เราก็ยังเดินตามแผนเดิมครับก็คือ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอให้อาหารเสริมครบสูตร นะครับอาจจะเพิ่มแมกนีเซียมเข้าไปอีกเพื่อให้สังเคราะห์แสงดีขึ้นเท่านั้นเองไปเรื่อยๆไม่เร่งไม่อะไรเพราะว่า เราไม่ได้หวังที่จะต้องให้เขาออกดอกเร็ว อันนี้คือกลุ่มที่2กลุ่มที่3ถ้าเป็นการแตกในเดือนตุลาก็บำรุงพอไปแตกเดือนพฤศจิกายน เนี่ยฝนเริ่มที่จะหมดนะครับแต่ด้วยความร้อนด้วยความชื้นยังอยู่ มังคุดแตกใบอ่อน เราทราบดีเมื่อไหร่เมื่อร้อนเมื่อมีความแห้งแล้งเมื่อมีอากาศเย็นเพลี้ยไฟก็ลงก็ปล่อยให้เพลี้ยมันกิน อันนี้คือการปล่อยให้ธรรมชาติเขาคุมกำเนิดกันเอง การปล่อยให้เพลี้ยไฟทำลายก็จะทำให้ใบไหม้ใบแห้งใบบิดง้วนงอแล้วเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งผ่านไป20วัน เราก็เริ่มเข้าไปจัดการสร้างความเครียดและก็ส่งเสริมการออกดอกอันนี้เป็นเทคนิคทางธรรมชาติของมังคุดที่มีการปฏิบัติกันอยู่ นี่คือ3สถานการณ์ที่ถ้าเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน ส่วนในด้านของผมเอง นั้น ก็อยากจะอธิบายว่าเรามีงานวิจัยรองรับ เป็นที่ยืนยันผลได้ แต่ทั้งนี้ พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับ เข้าใจตรงไหนเข้าใจตรงที่ว่าเราต้องการให้มังคุด เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ถ้าเราทำมังคุดเราก็บอกว่าเป็นแบบธรรมชาติเราก็ปล่อยไปไม่ต้องไปทำอะไร คือบำรุงเป็นตามภาวะปกติ แต่ในทำนองกลับกันถ้าเราต้องการให้มังคุดเหล่านี้เป็นพืชที่ก่อให้เกิดรายได้อย่างแน่นอน เพราะถ้าหากว่ามังคุดเหล่านี้ ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันก็จะสร้างความเสียหายกับเรา ตรงนี้ เราก็จะต้องดำเนินการตามแผน ผมอธิบายอย่างนี้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะให้ท่านดำเนินการคือ ขั้นตอนที่1เมื่อมังคุดแตกใบอ่อน เขาแตกโดยธรรมชาติเรารีบบำรุงใบไปเลยครับทำให้ใบเขาคลี่ให้เขากางออกมานะครับซึ่งใช้ตอนระยะเวลาตรงนี้20วัน จะแตกเดือนตุลาหรือจะแตกเดือนพฤศจิกาก็ได้ มีสาหร่ายมีปุ๋ยสูตรเสมอ มียูเรีย มีสังกะสี ทีนี้ในส่วนของปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยเราอาจจะมาบวกกับยูเรียยูเรียเราใช้เท่าไหร่ชนิดพ่น200กรัม บวกกับปุ๋ยสูตรเสมอ300กรัม นะครับมีสารสกัดจากสาหร่ายนะครับอย่างเช่นอันจินินมีสังกะสีเนเจอร์ไรสังกะสี TKC นะครับอันนั้นเราก็เป็นสังกะสี มีอะโทนิกเราพ่นดึงไปเลยให้เขาแตกกลางเต็มที่เสร็จแล้วเราก็ให้ปัจจัยตัวขั้นที่2ก็คือเมื่อใบกลางเต็มที่แล้วเราก็จะมีปัจจัยบำรุงจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมออาหารเสริมครบสูตรจะมีแคลเซียมมีโบรอนมีอะไรแล้วแต่ศักยภาพ แต่สิ่งที่เราจะเติมเข้าไปก็คือสารลำไย สารลำไยจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตก็ได้นะครับ อยู่ที่อัตรา200ถึง300กรัมต่อน้ำ200ลิตรแช่ไว้1คืน ทีนี้2กับ300ต่างกันตรงไหนถ้าฝนชุกความชื้นสูงใช้300ถ้าฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนใช้200กรัมต่อน้ำ200ลิตรร่วมกับปัจจัยที่เราพ่น ให้ดำเนินการพ่นไป 2-3 ครั้ง แค่เพียงเท่านี้ พอแล้วครับ พอหรือเพียงพอต่อการที่จะไปทำให้มังคุดนั้น พัฒนาและเจริญเติบโตรวดเร็วคือกระบวนการกลางวันก็คือสังเคราะห์แสงเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเสร็จแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการที่2ก็คือตัวสารลำไยจะไปเร่งกระบวนการหายใจคายน้ำคือเปลี่ยนแป้งน้ำตาลให้เป็นฮอร์โมนเป็นพลังงานแล้วเขาก็จะออกดอกได้เร็ว เร็วที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่2 เดือนครึ่งเราจะเห็นดอกภายใน จากใบแก่หลังจากนั้นเขาก็จะมาต่อที่ดอกภายนอก ถามว่าเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการเพิ่มดอกเราก็จะใช้สูตรส่งเสริมการออกดอกครับ ก็มีสูตรโพแทสเซียมไนเตรต1กิโลสารสกัดจากสาหร่ายบวกกรดอะมิโนอย่างเช่นทิวเซเนกอน 2,000 TK Booster Speed Boom มีอะโทนิกที่100 ซีซีนะครับมีสารกำจัดแมลงคอไพริฟอร์ดถ้าไม่มีใช้อะไตรอะโซฟอสอย่างเช่นเอลาฟอส นั่นเป็นประเด็นที่เราจะไปช่วยเพิ่มปริมาณดอกเราก็จะประสบความสำเร็จได้ นี่คือสรุปประเด็นนะครับ ดินฟ้าอากาศปี 63-64 นี้ สถานการณ์เช่นนี้เราก็จะต้องเตรียมการตั้งรับตามแผนรายละเอียดที่ได้กล่าวมานี้ครับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ